ผู้จัดงาน Immersive Disney Animation โดย Base Entertainment Asia Walt Disney Animation Studio และ Starvox ประกาศขยายเวลาการแสดงงานจนถึง 29 กรกฎาคม 2567 ในช่วงเวลาขยายนี้ งานแสดงจะมีการนำเสนอเพลงดิสนีย์ในภาษาไทยเพิ่มเติม โดยงานแสดง Immersive Disney Animation ได้เปิดตัวบนชั้น 1 ของอาคาร EM Tower ที่ Emsphere มาตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2567 และได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆดิสนีย์ทั่วประเทศ ด้วยจำนวนผู้เข้าชมมากมายอย่างต่อเนื่อง ตลอดการจัดแสดงเกือบ 2 เดือน ผู้จัดงานจึงตัดสินใจขยายเวลาจัดแสดงออกไปอีก เพื่อลดความผิดหวังของแฟนๆ ที่ยังไม่ได้เข้าชม และสุดพิเศษสำหรับแฟนดิสนีย์ชาวไทย จะได้พบกับโอกาสสุดพิเศษในการเพลิดเพลินกับเพลงดิสนีย์ในเวอร์ชันภาษาไทย ที่สามารถร้องตามไปพร้อมกับบรรยากาศ 360 องศา ที่มีฉากประทับใจ และตัวละครที่ไม่เคยลืมของดิสนีย์จากยุคเรเนซองส์จนถึงภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ล่าสุดที่ได้รับความนิยมทั่วโลก พร้อมกันนี้ Base Entertainment Asia จับมือร่วมกับมูลนิธิ The Voice Foundation เสียงจากเรา โดยคุณเก๋ชลดาเมฆราตรี เตรียมเปิดรอบพิเศษ พาน้องหมา พาน้องแมว มาร่วมชม Immersive Disney Animation ด้วย
ค่ะก็ต้องถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยดีกว่านะคะสำหรับการจัดงานหาทุนของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราที่เราได้partner นะคะกับดิสนีย์นะคะซึ่ง Disney Animation น่ารักมาก คุณชอนเนี่ยเขาก็รู้ว่าเออเราทำเรื่องมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์แล้วก็ปีนี้เนี่ย The Voice ครบรอบ 12 ปี เราก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งปี ซึ่งวันนี้เนี่ยหนึ่งในกิจกรรมก็คือเป็น Disney Immersive ในครั้งนี้แหละค่ะแล้วก็ชวนชวนทุกคนที่รักสัตว์นะคะ จะมาดีรอบพิเศษ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2 รอบด้วยกัน รอบบ่าย2โมงก็จะเป็นรอบของพาน้องแมวมา ใครเป็นทาสแมวนะคะ พาแมวมาเที่ยวงานได้นะคะ แล้วก็รอบสุนัขเนี่ยก็จะเป็นรอบ5โมงเย็น ซึ่งทั้งสองรอบเนี่ยเราจะมีบัตรเนี่ยขายรอบละ 300 ใบ อยากให้ติดตามความเคลื่อนไหวอีกนิดนึงนะคะ อาทิตย์หน้าแล้วเราจะ launch มาว่าเราจะขายแพ็กเกจเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะก็จะทำบุญให้กับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ รอบแมวก็จะเป็นรอบบ่าย2โมงวันที่ 28 กรกฎาคม ส่วนรอบของสุนัขนะคะ ก็จะเป็นรอบ5โมงเย็น แค่ข้อแม้นิดเดียวอาจจะต้องจำกัดน้ำหนักของน้องนิดนึงเพราะว่าสุนัขและแมวไม่สามารถเดินลงพื้นได้เพราะพื้นมันจะมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสุนัขที่แมวที่มาร่วมงานได้เนี่ยก็ต้องเป็นสุนัขที่แมวที่เจ้าของสามารถอุ้มได้ควรจะมีน้ำหนักไม่เกิน 8 กิโลกรัมค่ะ
ใช่จริงๆ อันนี้ก็เป็นครั้งที่3นะที่ได้มาแล้วก็
ค่ะ
ดีใจมากๆเลยนะที่มาแล้วแบบว่าจ่าลูก
กลัวแขมากแบบดูดูดิดูดิ
<laughs> ตอน ไม่คือ
หมากลัว
ไม่จริงๆ พอมารอบนี้จริงๆได้แขกมาก่อนเนี่ยก็จะเป็นรอบภาษาอังกฤษเพลงที่อยากไปเวอร์ชันภาษาอังกฤษแต่จะมารอบนี้ก็จะดีใจหน่อยที่ว่ามาเป็นเวอร์ชันภาษาไทย
อ่า อ่า
ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของดิสนีย์นะคะก็ เตรียมตัวเลยกับเวอร์ชั่นภาษาไทยอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆ ก็จะเพิ่มเป็นเล่นทุกวันนะฮะก็จะเป็นของในรอบเที่ยงครึ่ง แล้วก็5 โมงเย็นที่จะแทรกเข้าไปในรอบภาษาไทยฮะเดี๋ยวก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆมาฟังปล่อยมันไป เป็น feel ประมาณนี้บ้างครับเอาจริงๆดีนะครับสำหรับแขก็คือใครที่เป็นแฟนดิสนีย์จริงๆก็จะได้ฟังทั้งสองเวอร์ชันเลยโดยเฉพาะแฟนสำหรับแฟนๆคนไทยแล้วเนี่ยอย่างแขเนี่ยทั้งสองเวอร์ชันมา ก็ตอนนั้นก็แอบคิดถึงเวอร์ชันภาษาไทยบ้าง แต่พอรู้ปุ๊บว่ามีเวอร์ชันภาษาไทยปุ๊บก็ฉะนั้นก็จะดูยาวเลย ก็เลือกเอาระหว่างจะดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อน แล้วค่อยดูไทยต่อ หรือว่าไทยเสร็จแล้วก็ดูภาษาอังกฤษต่อ แล้วสำหรับใครที่มีลูกมีหลานเนาะลูกเล็กเด็กแดงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าลูกฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วก็อยากให้พาลูกๆมาฟังเวอร์ชันภาษาไทยบ้าง
เป็นเวอร์ชันแปล
อะไรเงี้ย ใช
อาจจะเข้าใจและเข้าใจง่ายลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น
่ แต่จริงๆแปลออกมาเนี่ยอยากบอกทุกคนว่าเวอร์ชันภาษาไทยแปลออกมาเนี่ยเพราะจริงๆ เป็นแบบว่าเพราะเลยฮะไม่ได้แบบว่าเอ๊ะรู้สึกตะขิดตะขวางใจอะไรเนี่ย บอกเลยว่าเพลงเพราะทุกเพลงครับเอาจริง ๆ มันเป็นเหมือนเราเข้าไปดูคอนเสิร์ตยุค 90 สำหรับตัวการ์ตูนดิสนีย์ทุกตัวมันเป็นเหมือนกับเราได้ย้อนยุคไปของเราในวัยเด็กฮะคุณเข้าไปข้างในแขบอกเลยว่าคุณจะได้สัมผัสปกติเราสัมผัสเฉพาะหน้าจอทีวี แต่ตอนนี้เราจะได้สัมผัสแบบ 360 องศาแม้กระทั่งพื้น
ใช่ เป็นเซ็นเซอร์
ที่ตัวแขเข้าไปเองอะแขมันหลุดอยู่ในโลก ที่ความเป็นแขในวัยเด็กมันออกมามันกระโดดโลดเต้น แล้วปกติอย่างเงี้ยอะถ้าอย่าง Lion King เนี่ยเราดูในจอตัวแค่เนี้ยเห็นแค่เนี้ยใช่ไหม แต่พอมาที่นี่โอ้โหพี่ตัวใหญ่กว่าแขแบบ10 เท่าอ่ะ
ใหญ่กว่าแขกเหรอคะ
ใหญ่กว่าแขแบบใหญ่เบ้อเร่อเลยโอ๊ย ไม่คือตัวใหญ่เบ้อเร่อได้สัมผัสได้เห็นภาพที่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก เพราะฉะนั้นอยากบอกทุกคนเลยว่าห้ามพลาดมาปลดปล่อยความเป็นเด็กของคุณ หรือว่าถ้าเอาลูกมาด้วยก็ส่งต่อนะฮะส่งต่อความเป็นเด็กใน generation เราเนี่ยให้กับลูกๆหลานๆต่อครับ
เรียกว่ามีแอนิเมชันทั้งหมด 40 กว่าเรื่องเลยนะคะ
ใช
ใครที่เป็นแฟนค่ลับดิสนีย์เนี่ยได้ดูครบทุกเรื่องเลย
ถูกต้อง
ก็จริงๆต้องเป็นสุนัขและแมวสัตว์เลี้ยงที่แบบเจ้าของควบคุมได้ด้วยนะคะ ก็แบบต้องเป็นมิตรกับคนอื่น ใส่สายจูงได้ใส่โอบีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้ไม่ทะเลาะกันค่ะก็ฟังรอบภาษาไทยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มาฟังรอบคนเมตตาสัตว์บ้าง เรามีความสุขกับดิสนีย์แล้วแล้วก็แบ่งปันให้กับสัตว์ยากไร้นะคะกับรอบพิเศษในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ 2 รอบนะคะคือรอบบ่าย 2 แล้วก็ 5 โมงเย็นติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ Instagram ของ The Voice Foundation แล้วก็ทางไทย Ticket Major ค่ะ